เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงเรื่องของการวัดการกระจายสัมพัทธ์แล้วเนาะ สำหรับการวัดการกระจายสัมพัทธ์ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง การกระจายของข้อมูลแต่ละชุดนั่นเองเนาะ ถามว่าทำไมเราถึงไม่สามารถเอาการกระจายแบบสมบูรณ์ไปเปรียบเทียบกันได้เลย คำตอบก็คือเราไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าสมมตินะคะ สมมติว่าพี่มีข้อมูลอยู่สองชุด โดยที่ชุดแรก ค่าของข้อมูลเนี่ยมันแบบ มีค่าตั้งแต่ประมาณหนึ่งถึงสิบ ในขณะที่ข้อมูลหนึ่งชุดหนึ่งอะ เรนจ์ข้อมูลพี่กว้างมากอะตั้งแต่แบบหนึ่งถึง หนึ่งล้านเลยอะ แล้วปรากฏว่าพี่ไป วัดการกระจายแบบสมบูรณ์มา สมมติว่าเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานละกัน standard deviation นะคะ แล้วปรากฏว่าข้อมูลชุดแรกเนี่ยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นสอง ในขณะที่ชุดเนี้ย ส่วนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ออกมาเป็นสองเช่นเดียวกัน ถ้าสมมติว่าพี่พบว่าค่า เอส ดี ของทั้งสอง สองข้อมูลเนี้ยเป็นสองเท่ากัน น้องๆจะสามารถบอกได้เลยไหมคะว่า ข้อมูลสองอันเนี้ยกระจายตัวเท่ากัน คำตอบก็คือเราไม่ควรจะบอกแบบนั้นเนาะ เพราะว่า ถ้าน้องๆลองจินตนาการดูนะคะ ข้อมูลชุดแรกเนี่ยมันมีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ สมมุติว่ามันเรนจ์ข้อมูลคือประมาณนี้ แล้วปรากฏว่า เอส ดี เป็นสอง ก็คือข้อมูลมันกระจายตัวอยู่สอง สมมติว่ามันกระจายตัวเท่านี้ ในขณะที่ข้อมูลอีกชุดหนึ่งของพี่ก็คือหนึ่งถึงล้าน แปลว่าเรนจ์ข้อมูลพี่กว้างมากเลยถูกไหม แต่ว่า เอส ดี อ่ะเป็นสอง ก็คือเท่ากัน มันก็ต้องกว้างพอๆกัน น้องๆลองเปรียบเทียบดูสิคะ ถ้ามันเทียบกันอ่ะ อันเนี้ยคือข้อมูลมันกระจายตัวเท่าเนี้ย แต่ว่าเรนจ์ข้อมูลทั้งหมดอ่ะมันเท่านี้ ในขณะที่ข้อมูลอีกชุดหนึ่งอ่ะ การกระจายมันแค่เนี้ย แต่ว่าเรนจ์ข้อมูลมันกว้างขนาดนี้เลยอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอ่ะ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันกระจายน้อยกว่าถูกปะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่บอกว่าเนี่ย ต่อให้เราคิด เอส ดี ได้เท่ากัน เราเราก็ไม่ควรจะไปสรุปนะคะว่า เฮ้ย การกระจายของสองอันเนี้ยมันเท่ากัน เพราะว่าอันเนี้ยเรนจ์ข้อมูลมันกว้างกว่า อันเนี้ยเรนจ์ข้อมูลมันแคบกว่า ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าข้อนี้นะคะพี่ได้ เอส ดี ออกมาอันเนี้ยเป็น ยี่สิบ และอันเนี้ยเป็น สอง พี่ก็ไม่ควรจะสรุปเหมือนกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยกระจายมากกว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่ถ้าสมมติว่า range ข้อมูลกว้างแล้ว เอส ดี จะมากตามมันเป็นเรื่องปกติมากๆอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่สามารถเอา เอส ดี ที่คิดได้ไปเปรียบเทียบกันได้เลยเราจะต้องเอามันไปผ่านกระบวนการบางอย่างก่อนถึงจะเอาไปเปรียบเทียบได้ ซึ่งกระบวนการนั้นนะคะก็คือการเอา เอส ดี หรือก็คือเอาการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ตัวไหนก็ได้ที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ไปแล้วเนี่ยไปหารด้วยค่ากลางหรือว่าหารด้วยอะไรสักอย่างออกมาเพื่อให้มันกลายเป็นการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ถึงจะเอาไปเปรียบเทียบกันได้ มา ดูกันเลยค่ะ ตัวแรกสำหรับการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัมประสิทธิ์ ของพิสัยนั่นเอง อ่ะก็สังเกตนะคะคือชื่อของมันอ่ะจะแค่เป็นการเพิ่มคำว่าสัมประสิทธิ์ขึ้นมา สัมประสิทธิ์ของ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพิสัยใช่ป่ะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะคะ ตัวข้างบนน่ะ ก็จะเป็นพิสัย ถูกไหมพิสัยคือ x max ลบ x min เนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันจะต้องเอาไปหารด้วยอะไรสักอย่างซึ่งของพิสัยเนี่ยมันจะหารด้วย x max ส่วน x max บวก x min นะคะ อ่าซึ่งถ้าสมมุติว่าเราคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ของพิสัยออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ของสองข้อมูลนะเราก็จะสามารถเอา ค่าที่ได้เนี่ยไปเปรียบเทียบกันได้แหละว่าเออสองอันเนี้ยอันไหนการกระจายมันมากกว่ากัน โอเคนะ ถัดมา หลังจากสัมประสิทธิ์ของพิสัยก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ค่ะ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เลยเนาะเห็นปะ ก็จะเป็น คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เพียงแต่ว่าตัวส่วนเนี่ยจะกลายเป็น คิว สาม บวก คิว หนึ่ง แทน สังเกตนะคะว่าสูตรมันคล้ายๆกันเลยคือข้างบนก็เอามาลบกันข้างล่างก็เอามาบวกกันนั่นเอง อ่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ ถัดมาก็จะเป็น สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยค่ะ สำหรับสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเนี่ยก็จะคิดมาจากส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยหรือก็คือ เอ็ม ดี เพียงแต่ว่ามันจะแยกเป็นสองอันค่ะ อันแรกเนี่ยสำหรับข้อมูลระดับตัวอย่าง ก็จะใช้ x bar มาหารเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นข้อมูลระดับประชากรก็จะใช้ มิวมาหาร พูดง่ายๆก็คือมันเอาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาหารค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลระดับประชากรก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นมิวแต่ถ้าเป็นข้อมูลระดับตัวอย่างก็ใช้สัญลักษณ์เป็น x bar นั่นเอง แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็สุดท้าย ก็คือเป็น โอ้ เป็นอันสุดท้ายนี่นะคะ เป็นสัมประสิทธิ์ของการแปรผันค่ะ อ่า ซึ่ง จริงๆแล้วเจ้าสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะคะ ก็มันมาจาก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ นี่เลย ตัวที่อยู่ข้างบนเนาะ เป็น S หรือไม่ก็ซิกมาแล้วแต่ ถ้าสมมติว่าเป็นระดับ ตัวอย่างก็ S แต่ถ้าเป็นระดับประชากรก็จะเป็นซิกมา แล้วมันก็จะเอามาส่วนด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ เหมือนกับของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเลย ถ้าเป็นข้อมูลตัวอย่างก็ใช้ x bar ถ้าเป็นประชากรก็ใช้มิวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ ก็ถ้าสังเกตนะคะก็จะเห็นว่าตัวเศษ ของแต่ละอันน่ะ มันมาจาก การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ทั้งหมดเลย เสร็จแล้วมันก็จะเอาไปหารด้วยอะไรสักอย่าง เพื่อให้มันกลายเป็นการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเขาบอกว่า วิธีที่เขานิยมใช้มากที่สุดอะคือสัมประสิทธิ์ของการแปรผันค่ะ ซึ่งก็คือสูตรอันสุดท้ายนี่เอง ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มาจากส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานถูกปะอ่าแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะว่านักสถิติเขาชอบอันสุดท้ายมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะ พอเป็นการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เนี่ยเขาก็เลยชอบสัมประสิทธิ์ของการแปรผันที่สุด อ่า แล้ว เจ้า สัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะคะ เวลาที่เขาตอบเป็นคำตอบเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำให้อยู่ให้มันเนี่ยอยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ โดยที่วิธีทำก็คือคูณด้วยหนึ่งร้อยเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ ก็ ประมาณนี้สำหรับการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ เดี๋ยวถัดไปก็จะไปดูตัวอย่างการคำนวณกันเนาะ ตัวอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบการกระจายของสินค้าสองชนิด ที่ได้จากการสำรวจตัวอย่างร้านค้าที่ขายสินค้าดังกล่าว ก็ แล้วก็ตารางที่เขาให้มาเนาะก็เป็นตารางแสดงราคาสินค้ามีอยู่สองชนิด ชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สองนะคะ โดยที่ข้อนี้เนี่ยเขาให้เราเปรียบเทียบการกระจายราคาสินค้าสองชนิด น้องๆคะ ถ้าสมมุติว่าจะเปรียบเทียบการกระจาย สองข้อมูล เราต้องหาอะไร เราจะต้องหา การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์หรือว่าแบบสัมพัทธ์ คำตอบก็คือแบบ สัมพัทธ์นั่นเองเนาะอ่า ถ้าเห็นเปรียบเทียบเนี่ย แน่นอนต้องหาแบบ สัมพัทธ์ เพราะฉะนั้นนะคะ ในตัวอย่างนี้พี่จะให้น้องๆหา การวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ทั้งสี่ตัวเลย แล้วก็มาช่วยกันเปรียบเทียบกัน โดยที่พี่เนี่ยมีข้อมูล เพิ่มเติมให้น้องๆเล็กน้อยช่วยในการคำนวณเนาะ ก็พี่คำนวณค่าสถิติมาให้น้องๆสามเอ่อห้าค่า เพื่อช่วยให้น้องๆคิดนะคะ จะได้ทำข้อนี้ได้เร็วๆอ่า ก็ค่าสถิติที่พี่ไปคำนวณมาให้เนาะ ก็จะมีควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สาม ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อ่า สำหรับสินค้าสองชนิดนี้ น้องสังเกตนะคะว่า ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของ สินค้าชนิดที่สองมากกว่าชนิดที่หนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ชนิดที่สองก็มากกว่าชนิดที่หนึ่ง ถ้าน้องๆเจอแบบนี้น้องๆสามารถสรุปได้เลยไหมว่าเนี่ยการกระจาย ราคาของสองอันนี้นะ อันเนี้ยมากกว่าอันนี้ชัวร์ๆเราตอบได้เลยปะ คำตอบก็คือ ไม่ได้เนาะ เรายังสรุปแบบนั้นเลยอ่ะ ไม่ได้ เราต้องไป หาการกระจายแบบสัมพัทธ์ ถูกปะ อันเนี้ยมันเป็นการกระจายแบบสมบูรณ์เนาะ เอามาเปรียบเทียบกันเลยไม่ได้ ต้องไปหาการกระจายแบบสัมพัทธ์ก่อน แล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบกัน อ่ะ มาเริ่มที่การกระจายแบบสัมพัทธ์ตัวแรกเลย การกระจายแบบสัมพัทธ์ตัวแรกที่เราเรียนกันคืออะไรนะ มันคือ สัมประสิทธิ์ของพิสัย อ่า สูตรสัมประสิทธิ์ของพิสัยมันคืออะไรเอ่ย มันคือ x max ลบ x min ส่วนด้วย x max บวก x min เนาะ อ่า มาช่วยกันแทนค่าเร็วค่ะ เอาสินค้าชนิดที่หนึ่งก่อนละกัน สำหรับสินค้าชนิดที่หนึ่ง x max คือเท่าไหร่เอ่ย ชนิดที่หนึ่งก็คือบรรทัดบนใช่ปะ ค่ามากสุดคืออะไร คือ สิบสอง และค่าน้อยสุดล่ะคะ น้อยสุดก็คือหกนั่นเอง ก็เป็น สิบสองลบหก ส่วนด้วย สิบสองบวกหก นั่นเองเนาะ ซึ่ง สิบหก สิบสองลบหก ก็คือ หก สิบสองบวกหก ก็คือ สิบแปด เนาะ อ่า ซึ่งตัดทอน หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด ออกมาเป็น หนึ่งส่วนสาม ซึ่งถ้าทำเป็นทศนิยมก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดสามสาม นะคะ อ่ะ อันนี้คือ สัมประสิทธิ์ของพิสัยของสินค้าชนิดที่หนึ่ง ถัดมาก็มาหาของสินค้าชนิดที่สองกันค่ะ อ่า ก็แทนสูตรเหมือนเดิมเนาะ เอาค่า max ลบค่า min ส่วนด้วยค่า max บวกค่า min ซึ่งสำหรับสินค้าชนิดที่สอง ค่า max คือ ห้าสิบห้า เนาะ ค่า min คือ สี่สิบสี่ ถูกปะ อ่า ก็เลยกลายเป็น ห้าสิบห้า ลบ สี่สิบสี่ ส่วนด้วย ห้าสิบห้า บวก สี่สิบสี่ นั่นเอง ซึ่ง ห้าสิบห้า ลบ สี่สิบสี่ เนี่ย มันคือ สิบเอ็ด ห้าสิบห้า บวก สี่สิบสี่ คือ เก้าสิบเก้า ค่ะ ตัดทอน สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า ออกมาเป็น หนึ่งส่วนเก้า ซึ่ง หนึ่งส่วนเก้า เนี่ย มันคือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราใช้สัมประสิทธิ์ของพิสัยในการเปรียบเทียบ เราจะบอกได้หรือยังว่าการกระจายของตัวไหนมากกว่า อ่า บอกได้แล้วถูกปะ แล้วเราก็ต้องตอบไปเลย ตอบไปเลยว่าของ หนึ่ง มากกว่า สอง นั่นเอง อ่า ถ้าเราใช้สัมประสิทธิ์ของพิสัยเนาะ เราจะต้องตอบว่าการกระจายของสินค้าอันแรกมากกว่าอันที่สองเนาะ ถัดมาหลังจากเราใช้สัมประสิทธิ์ของพิสัย ถัดไปเราใช้อะไรดี เราก็ต้องใช้สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์สูตรของสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์คืออะไรเอ่ย สูตรของมันคือ Q สาม ลบ Q หนึ่ง ส่วน Q สาม บวก Q หนึ่ง นะคะ อ่า คล้ายๆกับของสัมประสิทธิ์ของพิสัยใช่ปะ สัมประสิทธิ์ของพิสัยมันจะเป็น x max ลบ x min ส่วนด้วย x max บวก x min เนาะ อันนี้ก็แค่เปลี่ยนจาก x max x min ให้กลายเป็น Q สาม กับ Q หนึ่ง นั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันแทนค่าเลยเนาะ ข้อนี้ก็แน่นอนนะคะ เราก็ต้องไปช่วยกันหาค่าของควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สามใช่ปะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยพี่ได้ไปทำการหามาให้แล้วเรียบร้อย อ่าได้ค่าควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สามเนี่ยเป็นดังนี้เลย เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันแทนค่าเลยดีกว่าค่ะ เอาของสินค้าชนิดที่หนึ่งก่อน สินค้าชนิดที่หนึ่งควอไทล์ที่สามเป็นเท่าไหร่เอ่ย สินค้าชนิดที่หนึ่งควอไทล์ที่สามคือ สิบจุดห้าศูนย์ ควอไทล์ที่หนึ่งเป็น หกจุดห้าศูนย์ อ่าตัวส่วนก็คือเอาสองตัวนี้มาบวกกันนั่นเองเนาะ สิบจุดห้าศูนย์ ลบ หกจุดห้าศูนย์ ออกมาเป็น สี่ นะคะ ส่วนตัวส่วน สิบจุดห้าศูนย์ บวก หกจุดห้าศูนย์ เนี่ย ออกมาเป็น สิบเจ็ด เนาะ ซึ่งถ้าน้องๆเอา สี่ ไปหารด้วย สิบเจ็ด ออกมาจะได้คำตอบออกมาเป็นประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ นะคะ ลองไปตั้งหารดูเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วก็มาดูสินค้าชนิดที่สองกันต่อ สำหรับสินค้าชนิดที่สอง สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ก็ใช้สูตรเดิมเนาะ อ่ะ สินค้าชนิดที่สอง คิว สาม เป็น ห้าสิบสาม จุดห้าศูนย์ ควอไทล์ที่หนึ่งเป็น สี่สิบหก จุดห้าศูนย์ ส่วนด้วยเอาสองตัวนี้มาบวกกันเนาะ ก็จะเป็น ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ บวกด้วย สี่สิบหกจุดห้าศูนย์ นั่นเอง ซึ่ง ห้าสิบสามจุดห้า ลบ สี่สิบหกจุดห้า เนี่ยออกมาเป็น เจ็ด นะคะ ส่วนตัวข้างล่าง ห้าสิบสามจุดห้า บวกอยู่กับ สี่สิบหกจุดห้า เนี่ยออกมาเป็น หนึ่งร้อย พอดีเลย ซึ่ง เจ็ด ส่วนหนึ่งร้อย ก็ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับในส่วนของสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เพราะฉะนั้นบอกได้หรือยังว่า ตัวไหนการกระจายมากกว่า ถ้าใช้สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ ก็จะพบว่าการกระจายของสินค้าชนิดที่หนึ่งเนี่ยมากกว่าชนิดที่สองนั่นเอง คำตอบได้ออกมาเหมือนสัมประสิทธิ์ของพิสัยเนาะ สัมประสิทธิ์ของพิสัยเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าหนึ่งมากกว่าสอง ส่วนส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ ก็หนึ่งมากกว่าสองอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่ายังเหลืออีกสองตัวเนาะที่เราต้องไปเช็คด้วยนั่นก็คือสัมประสิทธิ์ของส่วน เบี่ยงเบนเฉลี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นสัมประสิทธิ์ของการแปรผัน มาดูกันที่สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยก่อนเลย สูตรของสัมประสิทธิ์ ของการเบี่ยงเบนเฉลี่ยคืออะไรเอ่ย สูตรของมันคือ เอ็ม ดี หรือก็คือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนด้วย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ปะ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกใช้เป็นมิวหรือว่าเป็น x bar คะ คำตอบก็คือเป็น x bar ถามว่าทำไมเป็น x bar ที่เป็น x bar ก็เป็นเพราะว่าข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า จากการสำรวจตัวอย่างเนาะ แปลว่าข้อนี้เนี่ยเป็นข้อมูลระดับตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ข้อมูลระดับประชากร เพราะฉะนั้นสูตรข้อนี้ก็เลยต้องใช้เป็น x bar นั่นเอง ก็มาคิดเลขกันเนาะ เอาร้านที่หนึ่งก่อนดีกว่า ร้านที่หนึ่งส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ ตามตารางที่พี่ให้เนาะ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของสินค้าชนิดที่หนึ่งคือ หนึ่งจุดหกแปด ก็เอา ไป หนึ่งจุดหกแปด เสร็จแล้วก็ต้องหารด้วย x bar ใช่ปะ x bar ของสินค้าชนิดที่หนึ่ง x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คือหารด้วย แปดจุดสี่ศูนย์นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆไปหารดูนะ ออกมาเนี่ยคำตอบจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปดูอีกสินค้าอีกประเภทหนึ่งชนิดหนึ่งเนาะก็ เป็นเท่านี้ ก็เหมือนเดิมเนาะก็จะเป็น เอ็ม ดี ส่วน x bar ซึ่ง เอ็ม ดี ของสินค้าชนิดที่สองก็คือ สองจุดแปดศูนย์ หารด้วยค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของสินค้าชนิดที่สองคือ ห้าสิบ ค่ะ ซึ่งถ้าไปคิดเลขนะคะ ก็จะพบว่ามันคือ ศูนย์จุด ศูนย์หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราใช้ สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย มาใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ย เราจะต้องบอกว่าการกระจายของตัวไหนมากกว่า ของ หนึ่งมากกว่าสองเนาะ อ่า เราใช้ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์มาสามตัวและพบว่าทุกอันให้คำตอบเหมือนกันหมดเลยเนาะ คือหนึ่งมากกว่าเท่ากับมากกว่าสอง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆก็เดาได้เลยเนาะว่าตัวสุดท้ายมันก็ควรจะออกมาเป็นหนึ่งมากกว่าสองแหละ แต่ว่า ก็เพื่อความมั่นใจเราก็จะมาช่วยกันคำนวณดีกว่า อันสุดท้ายคือสัมประสิทธิ์ของการแปรผันเนาะ อ่า มาดูกันสำหรับสัมประสิทธิ์ของการแปรผัน สูตรของมันคืออะไรเอ่ย สูตรของมันก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานส่วนด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ ซึ่งข้อนี้ เขาข้อมูลมันเป็นระดับอะไร ข้อมูลระดับตัวอย่างถูกปะ ถ้าเป็นข้อมูลระดับตัวอย่าง สูตรที่ใช้ก็จะต้องเป็นซิกมาหรือ S S เนาะ เพราะว่าซิกมาคือระดับประชากรแหละ ก็เลยต้องใช้ S ซึ่งเป็นระดับตัวอย่าง ก็ส่วนด้วยค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของระดับตัวอย่างก็จะใช้สัญลักษณ์เป็น x bar นั่นเอง สัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะคะ คำนวณได้มาจาก S ส่วน x bar ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันแทนค่าเลย เริ่มจากสินค้าอันแรกก่อน สินค้าอันแรกมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น สองจุดสามศูนย์ เนาะ แล้วก็ส่วนด้วยค่าเฉลี่ยของมัน ซึ่งค่าเฉลี่ยของมันก็คือ แปดจุดสี่ศูนย์ นั่นเองค่ะ ลองไปตั้งหารดูเนาะ จะพบว่ามันมีค่าประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด เสร็จแล้วก็ไปดูที่สินค้าชนิดที่สอง สำหรับสินค้าชนิดที่สอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น สี่จุดศูนย์หก นะคะ ก็เขียนไป สี่จุดศูนย์หก แล้วก็หารด้วยค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยของข้อมูลอันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ นั่นเอง ก็หารด้วย ห้าสิบ ไป ซึ่งไป ลองคิดเลขดูนะคะ มันจะออกมาเป็นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราใช้สัมประสิทธิ์ของการแปรผันในการเปรียบเทียบเราก็จะต้องบอกว่า การกระจายของสินค้า ชนิดที่หนึ่ง มากกว่าชนิดที่สองเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะใช้ การวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ตัวไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสัมประสิทธิ์ของพี่ไซส์สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนคอไทสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย สัมประสิทธิ์ของการแปรผัน ทั้งสี่ตัวเนี้ยมันให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะคะ ก็คือการกระจายของสินค้าตัวแรกเนี่ยมากกว่าตัวที่สองนั่นเอง ซึ่ง ถ้าสังเกตนะคะน้องๆก็จะพบว่าจริงๆแล้วมันให้ผลสลับกันถูกปะ คือถ้าสมมติน้องคนไหนไม่รู้ว่าเนี่ยมันต้องใช้การวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ในการเปรียบเทียบ แต่ว่าเอาพวกการกระจายแบบสมบูรณ์พวกนี้ไม่ไปเปรียบเทียบเลยอะข้อนี้น้องๆจะตอบไปว่าสินค้าประเภทที่สองอะมันมีการกระจายมากกว่าถูกปะเนี่ยมันมากกว่า แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่เนาะเราต้องเอาไปทำให้มันกลายเป็นการกระจายแบบสัมพัทธ์ก่อน เราถึงจะเอาไปเปรียบเทียบได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นเนาะคือไม่จำเป็นว่าอันนี้มากกว่าแล้วสุดท้ายจะต้องตอบว่าอันนี้มากกว่า คือเราต้องเอาไปคิดแล้วคำตอบเป็นยังไงก็ค่อยตอบตามนั้นเนาะ โอเคนะ ก็จบแล้วนะคะในส่วนของเอ่อการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เดี๋ยวถัดไปเราจะไปขึ้นกันในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างการแจกแจงความถี่ค่ากลางแล้วก็การกระจายของข้อมูลนั่นเองค่ะก็คือเอาทุกเรื่องมา ปนๆกันเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ